โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่นเกม Crysis สอง กันนะครับผม อ่าโอเคเล่นเกม Crysis สอง ในระดับความยาก Soldier กันนะ
And there's a little more about that coming up.
ก็ แม่ง โอ้ย
Gary, who do you like? Well, I tell you, so far, I like what I'm seeing here in New York.
มาคน คนบางคนแม่งบอกแม่ง Crysis สามมันจะออกแล้วมึงเพิ่ง
That's in the Eastern and the Western, and like in San Francisco, but with Los Angeles as the sleeper.
มาเริ่มเล่น Crysis สองเลย นะ เออก็ทำนอง นั้นแหละ ครับ ต้องเล่น Crysis สองก่อนไง เดี๋ยวไปเล่น Crysis สามก็รู้เรื่องฉากนี้ skip ไป อยู่ดูทำพี่อะไร skip ไป เราเล่นเอาความมันอย่างเดียวครับผม เราไม่ได้เล่นเอาเนื้อร่งเนื้อเรื่องอะไรทำนองนี้นะ ก็รู้ว่าเกมนี้มันเป็นเก็บ เอฟ พี เอส ก็พอแล้ว เหลือเฟือกับที่กูจะเล่น ซาดข้ามไม่ได้เหรอไอไออันเนี้ย fuck you fuck it เย้แม่งเรือดำน้ำ เรือดำน้ำแม่งจะบินเฉียวกล้องเลยเฮ้ย เร็ว ตัวเราอยู่ข้างในนี้นะครับผม แล้วก็ แล้วก็นี่ก็คือใบพัด กูจะบอกทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ช่างแม่งนะ อย่าอย่าใส่ใจกูมาก เดี๋ยว เดี๋ยวพวกมึงก็ เป็นน้ำกูไปหมดแหละ
So what's the word?
อื ม
Sit till we get orders to deploy.
โอ้โอ้ หวัดดีหวัดดี
Tell us some bad guys.
นาย มึงมองไข่ตัวเอง ทำไมไอ้เหี้ย
Suck it up. There's no bad guys up there, Folsom.
เฮ้ย
Keep telling you, this is strictly humanitarian crisis.
กูไม่ ได้อยากจะมองไข่ตัวเองไอ้สัส
Ebola or some such shit.
ไปไปไป ไป
Tell him, Alcatraz.
อะไรเนี่ย มึงเป็นใครกูยังไม่รู้จักเลย
Alcatraz Contrary to
แล้วมึงจ้องกูทำเหี้ยอะไร
tequila is not good for
อะไรอะไร
Right out?
เออหวัดดี
We'll know you're alive.
มึงเป็นใครเนี่ย
There you go.
พ่อพ่อแม่กูบอกไม่คุยกับคนแปลกหน้าเว้ย
It's bullshit. You don't call Force Recon for an E M A D evac.
อะไรมึงเนี่ ย
Bad guys up there.
ไอ้นี่อะไรมันโรคจิตปะเนี่ยเดี๋ยวกูส่งมาอยู่กับ Postal Dude เลย
Get the hell off me, man.
Listen up, Marines. Time to go get this Doctor
ไอ้เชี่ย
Get your asses forward. Get scuba gear on.
เป้าหมาย เราไปฆ่าด็อกเตอร์นาธานโกฟนะครับผม
Ten minutes.
ใช่บอ กว่า
I told you.
เออไปได้แล้ว
Take out the Ebola virus with M sixteen.
จะ ไปแล้วโอ้ยตาลายวะ
Yeah, just don't shoot this gold, okay?
Man, I heard there was an alien invasion.
เอลี่เตรียมสิ
Yeah, right. Illegal aliens.
เออ มึงไม่ต้องสั่งเสียกันมาก เดี๋ยวมึงก็ตายหากันหมด
What the fuck was that?
อะไร มองขึ้นทำเหี้ยอะไร อุ้ย What the fuck is happening? โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยซัดซัดซัดจะเขย่ากล้องทำเหี้ยอะไร มึงรู้ไหมคนเดินมันเหนื่อย ปวดกระบาลแล้วก็ปวดลูกตากูด้วย ไอ้ซัดกด C เป็นการย่อง เฮ้ยกด C เออกด C เป็นการก้ม โอ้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 เย่เย่ซ้ายซ้ายอุ้ยลงลงลง ต้องไปทางนี้กันต่อ โอ้โอ้
Hell happened here, man? Torpedo? The hatch is under. Gotta dive! It's jammed! Give me some help here!
เอ้า เออเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูไปโอ้จะจมน้ำตายห่าอยู่แล้ว เปิดขึ้นมาเปิดมา แล้วก็ ทำไงอ่ะ ไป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  เอาแล้วกูล่ะเฮ้ย กูก็ สีมองเข่งเอ้า ไปไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปไอ้เหี้ยจะขาดออกซิเจนอยู่แล้วไอ้ซอส ไอ้ซอสไอ้เหี้ยจะจมน้ำตายอยู่แล้ว เกมนี้มันครับภาพสวยใช้ได้นะครับผม ใช้ CryEngine นะชื่อเกมมันก็ Crysis โอ้โหเจ๋ง อี เอ แม่งอีกแล้วครับผมเกมสวยๆอีกแล้ว โอ้จม บุ๋งบุ๋งบุ๋ง เอ้ยไอ้ดำๆนี่มันอะไรอ่ะใครแม่งกล้าขี้ในสระว่ายน้ำวะไอ้เหี้ย ถึงมาแล้ว ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย โอ้โอ้โอ้ สัตว์มันขึ้นมา แล้วกูอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้เนี่ยเหรอเรือดำน้ำที่กูนั่งมา ขอบใจแต่ไม่ต้องไม่ต้องให้กูมองก็ได้เหี้ยกูเคยเห็นแล้วไอ้สัตว์กูเคยเห็นแล้วไม่มีคนตั้งกล้องอยู่ในนั้น สัตว์ ให้กูไปไหนอะ ให้กูมองมองเหี้ยอะไรเยอะแยะ เมาแล้วก็เร็วชิบหาย
Looks like Lady Liberty took some heavy fire!
อ้าวอ้าวอ้าว มันอันนี้ไม่ได้เลื่อนนะมันออโต้เลื่อนไปเอง
She's still standing, though. Stubborn bitch.
นี่ผมไม่ได้เลื่อนเลยเนี่ย มันออโต้เลื่อนอะ
What the hell?
เฮ้ยไอ้ข้างล่างนั่นมันอะไรอะ เอ้ยไอ้เหี้ยแดงๆนั่นน่ะอ้าวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูกำลังถามมึงอยู่มึงอย่าเพิ่งรีบฆ่ากูสิสัตว์จะตายหาไหมโอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย เฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่าเห็นไหมโพไซดอนพิโร่แล้วเนี่ยอ้าวไม่ใช่เหี้ยนั่นมันยานอวกาศ มันคืออะไรกันอะ Reaper เหรอ ไม่ใช่ Mass Effect ทุยสัตว์ นะฮะ นะฮะเราก็ยืนมองซากเอ้ยนอนมองซากไปนะครับผมอยู่ใต้ดิน อ้าวมาอยู่ใต้ดินนี่ว่าเหี้ยกูอยู่บนดินนะมันตึกสัตว์ตอนแรกคุณนึกว่าเป็นยานอวกาศจินตนาการแม่งล้ำลึกเกินไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงวะใครยิงวะ เฮ้ยพวกมึงเป็นใครไอ้เหี้ยมึงกล้ายิงทรัพย์สินรัฐบาลกูเหรอ มึงรู้ไหมรัฐบาลแม่งรับภาษีประชาชนมาเท่าไหร่ มึงมาพังเล่นอย่างงี้ได้ไง มึงฟังกูมั่งไหมเนี่ย เฮ้ยฟังกูดิสัตว์ ทำไมมึงไม่ได้แคร์กูเลยไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Where's my support? Where's the sub?
ส support ที่อะไรวะ มึงเป็นใครอ่ะ
Sub took you all out?
เป็นใครอ่ะ
That can't be.
มึงคิดมึงคิดว่ากู จะหลงในรูปร่างอันแสนฟิตของมึงเหรอไอ้สัตว์
Goult's counting on us. Alcatraz?
ชุดมึง ก็ยังกับแมลงวันหัวเขียวอะ
That your name? Alcatraz.
ตาแดงเลยสัตว์
Destiny's a bitch, huh?
มึงคิดว่ากูจะ หลงในกล้ามมึงเหรอไอ้สัตว์
It'll be on you now, sub.
ไม่มีทาง มึงไปมึงไปใส่ชุดนี้ให้อาเบะดูไปสัตว์ อะไรเนี่ย Electronic Arts Present อี เอ Game Challenge Everything The Secret Traction The Seven Game ไม่รู้เรื่องครับผม โอ้ ภาพสวย ภาพสวย เอ้ย ชอบชอบชอบ ภาพสวยใช้ได้ ชอบชอบ แล้วก็ยังไงอะเฮ้ย อะไรวะไงอะ บอกแล้วกูไม่ชอบชุดนี้ มึงใส่ไปยั่วเกย์ที่อื่นไป เอา ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ น่ารักจัง ตัวเหี้ยเลยวะ เหี้ย นี่มันอะไรอะไรเนี่ย The fuck is this? โอ้ลูกตากูเองเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันอะ Crysis System Diagnosis Complete อ้าวเชี่ยกูมาใส่ชุดนี้ได้ไงไอ้เหี้ยแม่งรัดแม่งทั้งตูดไอ้สัตว์เอ้ย ชุดแม่งเหี้ยจริง เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ อืด แล้วไงอะ ให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย ให้กูให้กูอ่านชื่อคนทางซ้ายเหรอไม่เว้ยกูไม่อ่านหรอก โอ้เฮลิคอปเตอร์ is a whore มันก็พูดเชี่ยอะไรไม่รู้ โว้วมึงโดดไปอย่างนี้มึงไม่กลัวตายไงไอ้สัสลงไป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  ลงไปเชี่ย แล้วไงอ่ะกูลงมาแล้วอ่ะ มึงมามึงโดนมึงโดนมึงโดน อ้าวโดปืนโดปืน โดปืนอ้าวแล้วให้กูยิงเงี้ยโอ้มันจะเป็นสนุกอะไร โอ้โอ้โอ้ใครมันกล้ายิงกูไอ้สัสมึงโดนมึงโดนมึงโดนไป อันนี้กูผมไม่ได้คุมเลยนะครับเนี่ย แม่งแม่งยิงให้กูหมดเลยแล้วมันเก็บ เอฟ พี เอส ภาษาเหี้ยอะไรให้กูมาดูมึงยิงเนี่ย เฮ้ย เอาเหี้ยตึกถล่มเอาเอาเอาไม่คิดจะหนีไงวิ่งดิเหี้ยเออวิ่งไป วิ่งไปโดดเกาะไปสไปเดอร์แมนอ้าวเหี้ยไม่เกาะมาไม่เกาะไปสไปเดอร์แมนครับผมแต่แม่งทะลุแทน โอ้ นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย เชดโดชุดแม่งเป็นเพชรหรือไงวะกูอยากจะตัดตัดสักแขนหนึ่งมาขายโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งหายตัวได้ เจ๋งซะละ <laughs> ชุดที่อะไรวะหายตัวได้ด้วย เอาเหี้ยแม่งยิงกูแม่งแม่งกล้ายิงกูมึงลงไปเลยเหี้ยพวกมึงใช่ไหมพวกมึงใช่ไหมสัตว์มึงลงไปยิงกู ไอ้เหี้ยนี่มึงจะยิงกูอีกนานไอ้ ไอ้นี่มึง มึงจะทำหน้าหล่ออีกนานไหมเนี่ยกูอยากเล่นแล้ว กูอยากเล่นแล้วเนี่ยอะไรของมันวะ โอ้ โอ้ย เอาแล้วครับผมตอนนี้มันก็ตั้งมาเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย นี่มึงจะให้กูกูดูประสิทธิภาพชุดเกราะมึงใช่ไหมมึงก็ให้กูเล่นซิ ตูมเชดโด นี่ครับผมโฆษณาชุดเกราะใหม่ครับผมกระสุนยิงไม่เข้า และยิงสวนกลับแม่งยิงกลับไปยิงกลับไปสาดมึงโดนมึงโดนมึงโดนมึงกล้ายิงแขนกูใช่ไหมแม้ว่ามันจะยิงไม่เข้าเหอะ มึงโดนนี่ครับผมท่าเดอะฮักเลยครับผมมึงดูครับผมเอ้ยอ้าวแต่ ฝากระโปรงไม่ยุบเลยครับผมอะไรอ่ะ เอ๊ะเออแล้วไอ้ชมพูชมพูดุยดุยนี่มันอะไรวะ อ่าไม่รู้นะครับผมโอ้ตอนนี้กูฟิตแล้วกูฟิตแล้วอ่ะ กูฟิตแล้วอ่ะ โอ้ยเหี้ยมันถอนปืนมาใช้เล่น เอาแล้วคอปเตอร์ฮอฮอฮอนักคู่ตาโต ยิงแม่งซัดแม่งซัดแม่งโอ้เป็นกูหมดแม็กไปแล้ว เชื่อว่าอะไรกูจะได้เล่นไว้ซัด อ่ายิงคอปเตอร์ยิงคอปเตอร์เอาล่วงล่วงล่วง เอาล่วงล่วงล่วงเอาเหี้ย skip แม่งเลยสัตว์ไอ้กูขี้เกียจรอแล้วกูอุตส่าห์จะดู title ให้จบวะเนี่ยกูก็เล่นครั้งแรกกูไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลย แม่งไอ้กูอุตส่าห์อยากจะเล่นซะหน่อยแม่งกูไม่ให้กูเลย แม่งยิงแทนกูอยู่นั่นแหละรำคาญแม่งซัดให้กูซะเลยแล้วกัน ซัดอ่ะแดกเอาไปแดกเลย skip เออ collect the none เออเชี่ย โอ้ second chance โอกาสครั้งที่สองนะเฮ้ย อ้าวแล้วไงกูมาล่วงอย่างเงี้ย ทำไมเราถึงมาล่วงอย่างนี้ก็เพราะว่าเราข้ามฉาก skip ครับผมฟ้าดินเลยลงโทษทุยใช่ที่ไหนเรา เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอ่าโอเค เฮ้ยสวัสดีนายเป็นใครอ่ะ มือกูนี่หว่า อ่า โอ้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  เดี๋ยวแป๊บนึง กราฟิก อืมกูแหลกจะตายห่าอยู่แล้ว กูกระตุกจะตายห่าอยู่แล้วแม่ง แม่งปรับเล่นปรับกูซะเป็น hardcore อะไรเชี่ยเอ้ยโอเค เนี่ยเนาะ เอฟ พี เอส ผมก็เพิ่มเข้ามาแล้ว เกมนี้สวยภาพสวยมากเอาปืนมาเอาปืนมากี่เมียกันเย่แบง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อต
Alcatraz, this is all I can do.
อะไรอะ
It's all I can do for any of us. You're my last shot here.
มึงเป็นใครอะ
Gould's last chance.
มึงเป็นใครเนี่ย
Last chance for all of us.
ไอ้เหี้ยแล้วมึงลากตัวใครมานั่นกูปะน่ะ
I'm used up.
มึงลากกูนี่หว่าไอ้สัส อ่ะชิบหายแล้ว
I'm a dead man walking. I'm
แล้วจะทำอะไรมันจะเปลี่ยนกูเป็นคนเหล็กเหรอ
contaminated. You,
ไม่เอากูไม่อยากเป็นอาร์
you can finish this thing.
โนชวาสเนเกอร์
You have to. You have to.
แล้วคงใส่พอมันถอดชุดปุ๊บมันก็คงจะตายหาทันทีเลยมั้งครับผม ตอนนี้เราได้
Welcome to the future, son.
ชุดของมันมาแล้วนะ
Welcome to the war.
Welcome to the war ยินดีต้อนรับเข้าสู่สงคราม เชี่ยกูไม่อยากใส่ชุดนี้ชุดนี้แม่งเกย์สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งชุดล่ออาเบะเหี้ย
One last.
อาเบะแม่งเห็นแม่งลากเข้าห้องน้ำเลย ใช่
Break the link. I gave you the suit.
ไอ้นี่
Gave you my life.
ไม่กูจะ เล่นแล้ว
Promise, promise. Fine, Gould. It's all I can do now.
เออ ทำได้แค่นี้ก็ใช่ไงก็
You
มึงทำได้แค่
are all I can do.
นี้ที่เหลือก็ปล่อยกูทำสิ
They used to call me Prophet.
มึงไม่ต้องเข้า ฉากไททันบ่อยก็ได้ไอ้เหี้ยมึงยิงตัวเองทำไมวะไอ้สัตว์กูไม่มีเพื่อนเลยกูสัตว์อยากจะมีเพื่อนกล้ามฟิตๆแบบมึง
Remember me.
อ่ะเก็บ เก็บอะไรไม่ได้แล้ววะ โอ้ช่างแม่ง กระสุนหมดอีก ต่อยทำไมถ้าต่อยแม่งแม่งเฮี้ยถ้าต่อยแม่งเฮี้ยสัตว์อะเนี่ยยับยับยับแม่งดูแรงมากเลย แม่งแม่งแบบแม่งแบบยับยับทีแม่งกุญแจหัก กูโคตรงงเลยเอ้า เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอ๋อเก็บ F to grab โอ้ถือโยนตุ่มฮ่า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  power kick power kick power kick <laughs> ทำลายข้าวของเนี่ยทำลายข้าวของเฮียเจ๋งว่ะเกมเกมเฮียอะไรวะเนี่ย power kick power kick อ้าวเฮียไปไม่ได้เลยอ๋อได้ได้ได้ power kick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  กด C เป็นการก้มครับผม เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ มึงเจอ power kick power kick <laughs> เฮียมันคิกไม่ได้เอา power kick power kick เอาไปเฮียแม่งมันไม่เตะไว้สัตว์ ฮะ นี่มันพี่อะไรเนี่ยโยน ไอ้เหี้ยคีย์บอร์ด เอาคีย์บอร์ดกูคืนมา โยน อ้าว เฮียมันไม่เคลี้ยง เคลี้ยงไปเอาไอ้เฮียแม่งไม่ยอมเคลี้ยงช่างแม่ง เฮ้ยอยู่พัดลมไม่ได้อยู่พัดลมเว้ยพัดลมพัดลม กระเด็นไป มึงเจอกูเนี่ยเตะพัดลม ต่อยต่อยต่อยเอาเฮียไฟดับเลยสัสกูไม่เอาเฮีย เดี๋ยวเขาแม่งหากูทำลายข้าวของให้เจ้าของบ้านเป็นใครวะ ไม่เอาเฮียกูชิงก่อนไอ้สัสเดี๋ยวแม่งมีคนมา power kick อ้าว
Prophet? It's Gould. You read me? Prophet!
ออฟไลน์ power jump อ๋อ แม่งมี power kick แล้วมันมี power jump ด้วยเชี่ยแม่งแต่ท่าท่าไม่ใช่มันตลกชิบหาย เอ power jump โอ้เกือบตก ดียังเกาะขึ้นมาได้
Prophet,
อู้ ตรงนี้มีอะไรกูได้ยินเสียง
listen to me.
ปืนอ่ะ
I don't know if you can hear this, but they're coming for you. You have to find those Marines.
แก Open the door เฮียโคตรเฮียเลยสัส แม่งเปิดประตูทีแม่งที่เปิดหลุดเลย แม่งมึงจะฟิตไปไหนเนี่ย ไอ้กระสุนกูก็หมดไอ้สัสไอ้กูทำยังไง The fuck is this System override System online แปลเป็นใคร Threat detected เหรอไอ้นี่เป็นภัยของกูเหรอ มาเด็ Battlefield โอ้โห Battlefield Awareness ไอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งกลัวเกม Battlefield นะผมกลัวแม่งจะเรียกเรตติ้งได้ดีกว่านะ Scan for weapon equipment แล้วแล้วไงอะ อะ
Listen, Prophet. Cell are all over downtown looking for you. I'm sending you my coordinates.
พอเหอะ กูจะลงไปแล้ว โอ้โอ้โอ้เฮียล่วงล่วง ภาพแม่งโหสวยสัสอะ นี่กูปรับกราฟิกลงไปเหลือแค่ระดับเกมเมอร์นะ Resupply ammo ammo เฮ้ยเฮียใครแม่งยิงกู ใครแม่งยิงกูไอ้เฮียไอ้หอยหลอด มึงช่างกล้ามากคนยิงกูนะ แล้วมึงก็เตรียมตัวเดท โอเค โยนไป power jump power jump ยิงยิงแม่งยิงแม่งแบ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 ง แบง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 เอาไอ้เหี้ยกระสุนหมด เกมนี้เป็นเกมหน้าแดงนะเก็บสกา เก็บสกามาใช้ ไอไอหานี่ตายหมดแล้วนะ ตายหมดแล้วเราสามารถโดของได้ป่าวะ โหแม่งโดไม่ได้กูติด Assassin's Creed มากไปป่ะ Checkpoint checkpoint อยากได้สกา สกามันเจ๋งไอ้เหี้ย สกามันเจ๋งเนี่ยเลเก้ก็พอๆกันนะทุยเหี้ยปืน ปืนสกาเว้ย เฮ้ เฮ้ยโยสะ โอเค เราต้องขึ้นอย่างเงี้ยผม เราเป็นพวกเกรียน เกรียนแตกต้องขึ้นทางนี้ โอ้สวัสดี นี่สกาเหรอ เอ้าทำไม ทำไมกูถือปืนท่าเนี้ย System override อ๋อ ใช้ระบบหายตัวนะครับผม มันจะหายตัวได้สักพักหนึ่ง
What I want to know is how come Lockhart's got such a hard on
Stealth Kill อ๋อ กด V เป็นการ Stealth Kill ครับผม
It's not like we don't got other shit to worry about, right?
Suit's a major biohazard, man. Prophet runs around town in that thing, it's just spreading the virus.
โอเค
Triggered this whole outbreak in the first place.
I don't buy it. This shit is personal. The way I heard it, Lockhart had a nephew in the nanosuit program and something went wrong.
ไอ้เหี้ย เหี้ยพลังงานจะ หมดไอ้สัตว์ พลังงานจะหมด แล้ว ทำไงดีวะเนี่ย
They say this prophet went crazy and killed a whole bunch of these nanosuit guys in Lockhart's nephew wanted
ชิบหายละ
There! He just uncloaked! Affirmative. Prepare to move.
โอ้ยเหี้ย อย่ามายิงกู อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนเนี่ย อีหอยหลอดเอ้ย อุ้ย มึงยิงมาจากข้างหลังกูเหรอ ไม่มีทาง ไม่มีทาง ไอเสียงกระหล่องป่องป่องนี่มันเสียง เสียงจากไหนวะ โอเค กูเห็นมึงละ ตายห่าไป เก็บกระสุน สกา Exchange สกา for สกาเฮียมึงจะเชนมันเพี้ยอะไร
Prophet, listen. I'm outside the evac center.
ให้กูไปไหน อ่ะ
You have to get here. I don't know how long I can hold out.
ไอ้นี่ Primary located Nathan Go โว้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 โอเคครับผม มึงเป็นใครอ่ะ ไม่รู้อะมึงเป็นใครเป็นพี่ลุกกูยิงก่อนแล้วเนี่ย อู้อู้เจ็บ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 ไอ้สัตว์ มันอัดกูซะเต็มเหนียวเลยเฮ้ย ปืนกูระยะก็สู้ไม่ค่อยได้ อาลง ลงนี้ก่อนข้างหน้าศัตรูสองตัว สิบสองนาฬิกาสิบสองนาฬิกาบุกไอ้เหี้ย หัวแตกไปสัตว์ หืม อยู่ไหนกันวะ อุ้ยระเบิด เรื่องอะไร ยิงกูมาจากไหนวะ อุ้ย ออกกูเห็นละ ตายห่าไป โอ้โถเอ้ย แค่นี้ยังไม่ได้แดกกูหรอกครับผมยังห่างไกลฝีมือกู อยู่ไหนกันแล้ววะ ให้ไป protect doctor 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 เชีย doctor เชียเชียนะครับผม วิ่ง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 ตามสไตล์ Battlefield อุ๊ย ตายห่าไปเถอะวู้วู้เจ็บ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  ข้างหน้า กูเห็นละ ไอ ซี ตายไป ตายไปโถเอ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันวะ โอเคเป็นศพไป คิดว่ามึงอยู่ตรงนั้นจะยิงกูไม่ได้ใช่ไหม อุ้ย ระเบิด It's a bomb มึงโยนไปเหี้ยอะไรของ